ต่อไปนะคะจะเป็น ชั้นมัธยมศึกษาปีที่3/2นะคะ มาในชุดการแสดง Goodbye แต่จะใช้2เพลงนะคะ โดยที่จะมีนักแสดงหญิงก่อนนะคะ ตามรายชื่อต่อไปนี้นะคะ นางสาวสุภัสสรแก้วเพียร นางสาวพรสุดาวงกาศ นางสาวสายฝนฟ้อนในเมือง นางสาวอาริยาดูวิเศษ นางสาวพรพิมลแสนหง นางสาวนุสราศรีมั่น นางสาววรัญญามาขวงศ์นางสาวกาญจนาคนกล้า นางสาวสุวรรณหวงนะคะ และหลังจากนั้นก็จะเป็นนักแสดงชายนะคะ คือนายเอกรินทร์หวังสอีทนะคะ รองประธานนักเรียน นายณัฐนนท์นิยมราช นายสุทธิชัยอุดมแก้ว นายสมเจตเชื้อเจริญ นายอนุพงศ์ปริก นายสมชายบุญโกมล โดยคุณครูอรวรรณโทนพรินทร์และคุณครูประวิทย์จันทรัพย์นะคะ เชิญรับชมค่ะ Goodbye
Let's go. Let's go. Throw your hands in the air right now. Hey. 이제 준비해봐 Who's next? 지금 보여줘봐 Who's next? 좀 더 들려줘봐 Who's next? Who's next? 4 minute 4 minute keep running running hey.
Yeah, it's on full effect now. Check, check it out. It's time to work it out. I'm coming, I'm coming, I'm coming to get ya.
Look into my eyes, 'cause I keep it on
Blink ค่ะ blink ปีค่ะ blink blink จะส่องตาวิ่งให้เกินย้อนเข้าซ่อนจากด้วยรักมาตึงหัวใจสาบให้เธอต้องมนต์สะกดให้เธอไม่ไกล จะ blink ขวาซ้ายปีค่ะ blink blink รักกันดีดี
Do it well. Such a cute baby magic spell. Baby boy, I'm feeling you. Wanna do a kiss and tell.
โอ๊ยเป็นอะไรมันมีอะไรที่เข้ามากลางใจ ข้างในมันสั่นใหญ่ หัวใจกระวนกระวาย อาจเป็นเพราะสายตาแป๊บเดียวที่เขาจ้องมา ใช่เลยเนี่ยคนที่ต้องการมันเจอกันมานานจะมนต์แดงพรข้อไหนช่วยส่งมาสักทางไรคาถาให้มนตราไม่อยู่ตรงสองตา
'Cause I'm gonna curse you, baby. My beauty's magical.
เอาเธอระวังดีๆเพราะเวทมนต์นี้ทำด้วยใจใช้ได้แค่เธอ Blink ค่ะ blink ปีค่ะ blink blink จะส่องตาวิ่งให้โดนย้อนเข้าซ่อนจากด้วยรักมาตึงหัวใจสาปให้เธอต้องมนต์สะกดให้เธอไม่ไกล จะ blink ขวาซ้ายปีค่ะ blink blink รักกันดีดี Reason is you who wanna be my boo สบตากันสักครู่ใจมันรู้ว่าเธอใช่ จะต้องทำยังไงยอมทั้งหมดเพราะเ Right magic tricking on your mind ยัดมาใช้ให้ยอมจำนนปลุกอาคมเตรียมระดมด้วยคาถาอะไรไม่ว่าเพราะเธอยอมบิวชาถ้าจะให้ดีขอแค่อย่างเดียวได้ไหม Hearts and mind อยากได้จริงๆอ่ะจะมนต์ได้พรคนไหนช่วยส่งมาสักทางรายคาถาให้มนตราไม่อยู่ตรงสองตา
'Cause I'm gonna curse you, baby. My beauty's magical.
เธอระวังดีๆเพราะเวทมนต์นี้ทำด้วยใจใช้ได้แค่เธอ Blink ค่ะ blink blink ค่ะ blink blink จะส่งตาวิ่งให้โดนเดินเข้าซ่อนนักด้วยรักมาตึงหัวใจสาปให้เธอต้องมนต์สะกดให้เธอไม่ไกลจะ blink ขวาซ้าย blink ค่ะ blink blink รักกันดี
G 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 G. What? Ha! Step it up. Here we go. Are you ready? Check it out.
Blink ค่ะ blink blink ค่ะ blink blink จะส่งตาวิ่งให้โดนเดินเข้าซ่อนนักด้วยรักมาตึงหัวใจสาปให้เธอต้องมนต์สะกดให้เธอไม่ไกลจะ blink ขวาซ้าย blink ค่ะ blink blink รักกันดี blink ค่ะ blink blink ค่ะ blink blink จะส่งตาวิ่งให้โดนเดินเข้าซ่อนนักด้วยรักมาตึงหัวใจสาปให้เธอต้องมนต์สะกดให้เธอไม่ไกลจะ blink ขวาซ้าย blink ค่ะ blink blink รักกันดี
อ่ะเด็กชายเนติพงศ์มาพบมารดาอยู่ข้างเวทีด้วยนะครับเด็กชายเนติพงศ์ พบมารดาด้านข้างเวทีด้วย
ไม่รับพวงมาลัยเหรอลูกไม่รับพวงมาลัยก่อนเหรอคะ
เดี๋ยวรับพวงมาลัยก่อนลูก ดูแล้วไม่มี
อ๋อรอนักเรียนชายพร้อมกันนะคะ
มีไหมครับ เชิญครับมารับมาลัยก่อนลูกมารับมาลัยก่อนยังมีผู้ใจบุญใจกุศล
ไม่เป็นไรลูกกลับมารับก่อนกลับมารับก่อนม.3
อะไรฮะ สุภัสสรมารับมาลัยด้วยลูกมาเร็ว
พิธีกร
แม่มา
เรานะคะ
เร็วเร็ว
ม.3 2กลับมาก่อนค่ะเดี๋ยวมารับพวงมาลัยแป๊บหนึ่ง
ปุกกี้ด้วยปุกกี้ ปุกกี้มาด้วย แม่มาโอ้โหน่าดีใจ
ตุ๊กกี้กับ น้องดาวนะมาเป็นพิธีกรช่วยครูนะคะ
นะ แกเต้นกะไม่ได้หวังมาลัยเลยนะเนี่ยเต้นเสร็จ
ดาวสุภัสสรนี้ช่วยเหลือโรงเรียนดีมากนะคะเป็นทั้งดรัมเมเยอร์โรงเรียนด้วยทำกิจกรรมช่วยครูทุกอย่างและเป็นนักร้องของโรงเรียนด้วยนะคะคนนี้เลย
นะฮะ อ๋อนักร้องด้วยเหรอฮะ
คนนี้เลยนะคะนักร้องเพลง
ครับ เดี๋ยวชุดนี้เรียนเชิญท่านอาจารย์ประวิทย์ อีกครั้งหนึ่งนะครับมอบของ
ค่ะ
รางวัลให้กับนักแสดงด้วย นะครับเดี๋ยวหนูเป็นตัวแทนรับของรางวัล
ค่ะเรียนเชิญคุณครูประวิทย์จันทรัพย์ค่ะ
ครับเรียนเชิญครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับสำหรับผู้ปกครองแล้วก็ หนูๆน้องๆที่มาเชียร์นักแสดงของเรามอบให้มาลัยล้นคอเลยฮะ เอาเสียงมากรี๊ดด้วยแล้วก็ยังมาคล้องมาลัยให้เพื่อนด้วยโอ้โหช่างรวยน้ำใจนะก็เรียกว่ามีจิตสาธารณะ